คำถามนะครับ หนูได้อะไรจากการประกวดหนูน้อยนพมาศในค่ำคืนนี้ครับ หนูได้อะไรจากการประกวดหนูน้อยนพมาศในค่ำคืนนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ หนูได้โชว์ความสามารถและโชว์ความน่ารักให้ท่านกรรมการทุกคนดูค่ะ น้องต้นข้าวขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง โดยนำกระทงขนมปัง หรือกระทงใบตองมาลอยกันนะคะ เพื่อเป็นอาหารของสัตว์น้ำและยังย่อยสลายได้อีกด้วยค่ะ สตูล สงบ สะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์ ขอบคุณค่ะ
ครับผมและนี่คือคำตอบของหมายเลข
บริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ และผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพในค่ำคืนนี้ ได้แก่หมายเลข
อะไรดีหมายเลขอะไรดีครับ
อะไรดีคะขอเสียงเชียร์หน่อยค่ะ ได้แก่ หมายเลข 13 ค่ะ
หมายเลข 13 นะครับเด็กหญิงภัทรานิธิดีครับน้องต้นข้าวอัยราชธนารักษ์ครับรองประธานชมรมช่างภาพจังหวัดสตูลให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะครับพร้อมสายสะพายให้กับ หนูน้อยขวัญใจช่างภาพนะครับงานประเพณีลอยกระทงเทศบาลเมืองสตูลประจำปี 2565 ในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นนะคะรางวัลขวัญใจช่างภาพค่ะจากชมรมภาพถ่ายจังหวัดสตูลนะคะผู้มอบ เงินรางวัล 2,000 บาทนะคะและสายสะพายให้กับผู้ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้ค่ะ พร้อมถ้วยรางวัลค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
ครับผมน้องก็เป็นหนูน้อยนะครับที่สวยนะคะผ่านตากรรมการนะครับแล้วก็สวยเมื่อเวลามองผ่านเลนส์กล้องนะครับหรือว่าเครื่องจอ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ ถึงได้รับรางวัลนะครับหนูน้อยนพมาศขวัญใจช่างภาพนะครับซึ่งได้รับเงินรางวัลจำนวน
ถูกต้องค่ะ
2,000 บาทถ้วยรางวัลพร้อมสายสะพายครับ
ค่ะน้องต้นข้าวนะคะหมายเลข 13 ค่ะสวยแบบไม่ค้านสายตานะคะสวยผ่านเลนจริงๆสวยผ่านกล้องจริงๆสวยขึ้นภาพขึ้นจอมากๆเลยนะสำหรับคนนี้โอ้โห ถูกใจกองเชียร์ถูกใจท่านคณะกรรมการนะคะ